สวัสดีครับพบกับสยามพิทบูลคลับนะครับ EP นี้นะครับก็เช้านี้นะครับผมก็จะพาไป ดูเขาแข่งประกวดนะครับผมแล้วก็กิจกรรมมากมายนะครับผมสำหรับงานไทยเพชรนะครับผมไทยพิทบูลนะครับผมของ tpkc นะครับผมชมรมนะครับผมไทยพิทบูล Kennel Club นะครับ ก็ วันนี้นะครับผมก็ช่วงเช้าก็น่าจะเป็นตามตารางนะครับผมที่ผมลงคลิปไปนะผมก็น่าจะ ประกวดลากน้ำหนักนะครับผมแข่งลากน้ำหนักก่อนนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมที่งานนะครับผมจะ ถ่ายให้ดูนะครับผมบางช่วงบางตอนนะครับผมอาจจะเอา คลิปวิดีโอนั้นนะครับผมมาพากย์เสียงเอานะครับผมอาจจะติดลิขสิทธิ์เพลงหรือว่าอะไรก็ต่างๆนะครับผมเดี๋ยว ไปดูบรรยากาศที่งานกันนะครับผมก็ตอนนี้กำลังเดินไป นะครับผมอากาศดีนะครับผมดูครับผมก็เดี๋ยวเจอกันครับผมไป ครับมาถึงงานแล้วนะครับตอนนี้ก็ อยู่ชั้น4ชั้น 3M นะครับผมของงานนะครับผมของเดอะมอลล์ งามวงศ์วานนะครับ นี่ วันนี้มีหน้าที่นะครับผม จูงสิงโตนะผมประกวดนะครับผมเป็นหมาของพี่หนุ่มนะครับนะนี่ สิงโตนะครับ <laughs> เป็นลูกหมา9 เดือนนะครับ นี่ครับผม สิงโตนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูที่งานกันนะครับไป
ตอนนี้หมายเลข1 2 3มารับของที่ระลึก
ก็นี่นะครับผมหน้างานนะครับหน้างานก็ประมาณนี้นะครับ ก็มีหลากหลายนะครับผม มีทั้งไก่นะผมไก่นานาพันธุ์นะครับผมหลายชนิดนะครับ
หมายเลข4
อันนี้ไก่ตัวใหญ่ครับ
หมายเลข5ซีซ่า หมายเลข 6ช้าง
นี่ครับ นี่ไก่ใหญ่มาก
หมายเลข7มังกร หมายเลข8แท็กซี่ หมายเลข9ลิดิกครับ
ครับผม เยอะมากครับผมมีหลากหลายนะครับผม มาดูนกแก้วไซส์เล็กกันนะครับ นี่ครับ นี่ ไก่แจ้นะครับผมไม่รู้ว่าไก่แจ้อะไรนะครับ
หลังจากน้อง
อันนี้สวยนะครับนะ
หลังจากน้องตู
อยู่แถวบ้านผมก็มีนะไม่รู้เขาเรียกว่าไก่แจ้อะไรนะครับนะ
กลางบอลนะครับ
นี่ครับผม หน้างานนะครับประมาณนี้นะครับ
หมายเลข4คานอสนะครับไม่ใช่คานอส
นี่ด้านหน้าก็มีนกไซส์เล็กอีกนะครับ
หมายเลข6นะครับ หมายเลข7มังกรนะครับ
ครับผมมาดูนกแก้วกันครับ นี่งูครับผมงู
ใหญ่นิดเดียวหนักไม่เกิน5 โล
โห <laughs> เป็นไงครับ โหดูตัวนี้ครับ โอ้ ตัวนี้ลายแปลกมากครับผมสวยมาก ดูนกแก้วครับนกแก้ว ว้าวสวยไหมครับสวยมากครับ นี่จะเป็นถ้วยรางวัลนะครับผม แต่ละกิจกรรมนะครับ นี่เวทีใหญ่นะครับผมนี่ก็บรรยากาศในงานนะครับผมประมาณนี้ครับ นี่บูธของเอเชียบิ๊กด็อกนะครับผม เอเชียบิ๊กด็อกนะครับผม ตัวนี้น่าจะเป็นแซลมอนนะครับใหญ่มาก ครับผม สวยดีครับสวยดี นี่น่าจะเป็นบูธของอุบลโบโบนะครับ อุบลโบโบ มาดูเต่ากันครับเต่า เมื่อกี้เต่าตัวเล็กนะครับนี่เต่าใหญ่ โหทุกคน ใหญ่มากครับ <laughs> เบลอเบล่าเลยครับ ใหญ่มาก โอ้ ดูปากครับผมพี่ๆน้องดูปากมัน ได้ครับ <laughs> หมูก็มีนะครับผมหมูแคระ <laughs> น่ารักกันเลยนะครับ หนูฮิปโปครับ หนูฮิปโป เต่า โอ้โหอันนี้เต่าอะไรไม่รู้ครับสวยมาก นี่ครับ เต่านินจาครับเต่านินจา <laughs> ไม่รู้ว่าชื่อเต่าอะไรนะครับ อันนี้ก็เป็นบูธฟินนะครับบูธฟิน นี่ครับผม ที่แข่งนะครับผมด็อกแท็กนะครับ ไว้วิ่งสองฝั่งนะครับเนี่ยฝั่งนี้กับฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งนั้นจะเป็นไต่ผนังนะครับ ไต่ผนัง ตอนนี้ร่างน้ำหนักก็เริ่มแล้วนะครับนี่ นี่ครับ นี่ลากน้ำหนักก็เริ่มแล้วนะครับ ฝั่งนู้นจะเป็นสนามประกวดนะครับผมแล้วก็มีถ้วยรางวัลด้วยนะครับ นี่ ไต่ผนังครับไต่ผนัง นี่ไต่ผนังครับ ครับผมเดี๋ยวเริ่มแข่งเยอะเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะครับไป ใหญ่ครับ ครับก็ฝั่งนี้ก็น่าจะเป็นสนามฝั่งประกวดนะครับนะอันนี้ก็จะโชว์ concept dog นะครับก็ทั้งโบโบทั้ง concept dog นะผมทั้งหมดนะครับที่เห็นนะครับเนี่ย มีแต่ตัวใหญ่ๆนะครับผมสวยมากครับผมสวยทุกตัวเลยนะครับ
เริ่มนะครับสุภาพสตรีนำแล้วนะครับไป
ฝั่งนู้นจะเป็นลากน้ำหนักนะผม นะประมาณนี้ครับ
เอา สวยๆครับสุนัขใหญ่ๆหลายคนบอกว่าสุนัขใหญ่ๆขาพิการเดินไม่ได้ วันนี้สุนัขในชมรม tpkc เอาให้ดูนะครับว่า ของเราฟิตซ้อมเพื่อจะลงประกวดเราเตรียมตัวมา movement ของเราการก้าวของขา
ถ้วยรางวัลสวยมากครับผมถ้วยรางวัลสวยจริงๆครับ
เว้นระยะห่างนะครับอย่าใกล้กันเดี๋ยวเผื่อแวะกันนะครับ เราจะเป็นสุนัขที่เราสนับสนุนคือการบีดออกมาเพื่อคุณภาพเว้นระยะนิดนึงครับ เผื่อบางตัวระแวงเพื่อน
ตัวใหญ่ตัวหนากันทั้งนั้นนะครับ
ครับ
สวยมากนะครับ
สุนัขในชมรมเราเน้นเพื่อการบีดออกมาให้ได้ใช้งานจริงนะครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องการเรื่องไซส์เรื่องอะไรต่างๆ มันก็จะแตกต่างกัน แล้วพิทบูลก็มีสาย ยาวนาน กว่า ซึ่งโบโบจะมีอยู่มา 30 กว่าปีที่แล้วนี่เอง
11 เดือนเองนะคะบางตัวปีกว่าๆบางตัว2 ปีเท่านั้น แล้วเห็นว่าตัว
กระโหลกอะไรต่างๆ จะ เรียกว่า หนาขึ้นนะคะ
ค่ะก็คือเรียกว่าไม่ได้อ้วนแต่ด้วยโครงสร้างเขา
ใช่ค่ะ
จะเป็นแบบนี้เลย
ใช่นะคะคลอดออกมาก็
ค่ะ
ครับ
ขาวเพราะ
ค่ะ เอางี้ง่ายๆเลยค่ะพี่บีหลายๆคนที่มาเนี่ยวันนี้ชอบสุนัขพันธุ์ใหญ่อยู่แล้วบางคนอาจจะจ้องว่าอุ้ยอยากได้แบบนี้แหละสีนี้เลยอะไรแบบนี้เลยราคาเริ่มต้นยังไงคะพี่บี
ก็ เรามีทั้งหลักแสน
อ่า
นะคะ
โอ้โหคนนี้เลย
แล้วก็มีถึงอย่างตัวขาวเราไม่ค่อยอยากบอกเลย
บอกเถอะบอกเถอะ
ตอนนั้นก็
ยกมือหน่อย
มีศักดิ์เป็นลูกอินเตอร์แชมป์ปี 2019 นะคะตัวนั้นนะคะเป็นพ่อพันธุ์
โอ้โห ค่ะ
เดิมที่ค่าย ไฟเตอร์ฟาร์มนะคะตอนนี้ก็ย้ายค่ายเช่นกันค่ะถูกซื้อตัวไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับผม
เราเห็นมีหลายสีนะคะ
มีความสุข ดูเขามีความสุข
ใช่ค่ะจำกันได้
อยากให้พี่บีให้ความรู้เรื่องสีหน่อยค่ะสีที่เป็น standard ส่วนใหญ่ของพันธุ์นี้นี่คือสีอะไรคะ
สี standard ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีดำนะคะ
สีดำ
ดำสีน้ำตาล
ตอนนี้นะคะรุ่น 1,000 กิโลค่ะ
นะคะ หรือว่าสี fawn อย่างนั้นทั้งตัวเลยไม่มีด่างขาวก็มีนะคะแต่ถ้าเกิด
สนามลากจูงของเรานะคะ มาพร้อมแล้ว
อยู่ในที่จะมีใบชาร์ตแต่อย่างสีพวกอย่างนี้เราก็มีใบชาร์ตแต่ว่ามาจาก
ค่ะ สนามลากจูงของเรานะ
หลายคนสงสัยนะครับว่าคุณยีราฟทรมานสุนัขไหมลองดูนะครับ เราไม่มีบังคับให้เขาออกด้วยความสมัครใจ ถ้าไม่ออกภายใน60 วินาทีเราก็คือจบนะครับ
ครับผมก็สรุปนะครับผมสำหรับวันเสาร์นะครับผมสำหรับงานประกวดนะครับผมก็ คลิปโดยรวมนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมก็จะประมาณนี้ก็คนเยอะนะครับผมแล้วก็มีกิจกรรมนะครับผมหลากหลายนะครับผมเดี๋ยววันอาทิตย์นะครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่นะครับก็ วันนี้ขอพักก่อนแล้วกันนะครับผมพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับผมนี่ให้ดูปังๆ <laughs> ปังกินข้าวครับผมสำหรับคลิปโดยรวมก็ประมาณนี้นะผมสำหรับวันที่4นะผมของงานประกวดวันแรกนะครับผมก็ เผื่อพี่ๆน้องๆนะผมได้ดูกันเพลินๆนะครับผมแล้วก็มีแนวทางนะผมในการที่จะพาน้องทำกิจกรรมนะประมาณนี้นะครับเนาะก็ฝากด้วยนะครับ EP นี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับผม EP หน้าพรุ่งนี้เนี่ยผมว่ากันใหม่นะผมอย่าลืมนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำ EP ต่อไปด้วยนะครับ EP หน้านะผมว่ากันใหม่นะผม EP นี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ